สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดระยอง เป็นการบริหารของนายเสกสรร รัตจินดามุข ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดระยอง และนายวิรัต ภัทรบูชา รองผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดระยอง ได้มีการกำหนดแนวทางการดำเนินงาน เพื่อส่งเสริมและสนับสนุนให้สถานศึกษาในสังกัด สามารถนำแนวทางการดำเนินงานไปปฏิบัติงานอย่างมีประสิทธิภาพ ในการดำเนินงานของประจำเดือนตุลาคม ได้มีการเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆ และมีการจัดอบรม จัดการประชุม ประกอบด้วยดังนี้ สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดระยอง ได้ดำเนินการจัดโครงการประชุม สรุปผลการจัดกิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดระยอง ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อรายงานผลการปฏิบัติงานตามภารกิจและจุดเน้นการดำเนินงานที่ประกอบไปด้วย ภารกิจเร่งด่วน ภารกิจต่อเนื่อง รวมถึงมีการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นซึ่งกันและกัน เพื่อหาแนวทางการดำเนินงานในการพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษา โดยมีผู้เข้าร่วมโครงการจำนวน หนึ่งร้อยเจ็ด คน ระหว่างวันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ โรงแรมเบบีชรีสอร์ทจอมเทียน จังหวัดชลบุรี วันที่ ยี่สิบแปด กันยายน วันพระราชทานธงชาติไทย นายเสกสรร รัตจินดามุข ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดระยอง พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ของสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดระยอง ผู้บริหาร ข้าราชการ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอเมืองระยอง ร่วมจัดกิจกรรมเคารพธงชาติ ร้องเพลงชาติไทย เนื่องในวันพระราชทานธงชาติไทย เพื่อเสริมสร้างความภาคภูมิใจคนในชาติ และเป็นการน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ที่ประสงค์พระราชทานธงไตรรงค์เป็นธงชาติไทย ซึ่งกำหนดตรงในวันที่ ยี่สิบแปด กันยาของทุกปี วันที่ ยี่สิบเก้า กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายเสกสรร รัตจินดามุข ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดระยอง เข้าร่วมประชุมเชิงปฏิบัติการ เพื่อชี้แจงแนวทางการดำเนินงาน ตามพระราชบัญญัติส่งเสริมการเรียนรู้ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก และกฎหมายลำดับรองของกรมส่งเสริมการเรียนรู้ โดยมีการขับเคลื่อนการพัฒนางานตามสาระบัญญัติในกรมส่งเสริมการเรียนรู้ ณ กระทรวงศึกษาธิการ โดยมีว่าที่เรือตรีชูชีพอรุณเรือง รองอธิบดีกรมส่งเสริมการเรียนรู้ รักษาการอธิบดีกรมส่งเสริมการเรียนรู้เป็นประธานในการประชุมในครั้งนี้ วันที่ สอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายเสกสรร รัตจินดามุข ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดระยอง ได้มอบหมายนโยบาย แนวทางการปฏิบัติงาน ให้แก่พนักงานราชการ พนักงานจ้างเหมาบริการ ที่ได้รับบรรจุใหม่ ตำแหน่งครูส่งเสริมการเรียนรู้ตำบล จำนวนหนึ่งราย และครูส่งเสริมการเรียนรู้ชุมชน จำนวนหนึ่งราย เพื่อนำไปใช้ในการปฏิบัติงานอย่างมีประสิทธิภาพ วันที่ สาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายเสกสรร รัตจินดามุข ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดระยอง เป็นประธานปิดโครงการสัมมนาเทียบระดับการศึกษาครั้งที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก สัมมนาวิชาการพัฒนาองค์กรความรู้ สู่การพัฒนาคุณภาพชีวิต ของศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอบ้านค่าย ในระหว่างวันที่ หนึ่งถึงสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ โรงแรมระยองบีช อำเภอเมืองระยอง จังหวัดระยอง วันที่ สี่ ตุลาคม นายเสกสรร รัตจินดามุข ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดระยอง ร่วมแสดงความยินดีกับ ดอกเตอร์วันเพ็ญบุรีสูงเนิน เนื่องในโอกาสที่ท่านได้เข้ารับตำแหน่ง ศึกษาธิการภาคแปด ณ สำนักงานศึกษาธิการภาคแปด จังหวัดชลบุรี วันที่ สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายเสกสรร รัตจินดามุข ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดระยอง พร้อมด้วยบุคลากรในสังกัด เข้าร่วมพิธีทำบุญตักบาตรถวายพระราชกุศล พระสงฆ์และสามเณร จำนวน แปดสิบเก้า รูป ร่วมพิธีวางมาลาถวายความเคารพหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ เพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ เนื่องในวันนวมินทรมหาราชา ณ บริเวณสนามสวนศรีเมือง อำเภอเมืองระยอง จังหวัดระยอง ระหว่างวันที่ สิบเจ็ดถึงสิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดระยอง ได้ดำเนินการจัดโครงการประชุมการดำเนินงานพัฒนาคุณภาพและมาตรฐานการศึกษาระยะที่สอง โดยมีกลุ่มเป้าหมายประกอบไปด้วย ผู้บริหารหน่วยงาน ผู้บริหารสถานศึกษา และบุคลากรจำนวน ยี่สิบสี่ คน ซึ่งร่วมจัดทำรายงานการประเมินตนเองของสถานศึกษา พร้อมได้รับความอนุเคราะห์จากดอกเตอร์กุลธิดา รัตนโกศล เป็นวิทยากร ณ ห้องประชุมสุนทรภู่ สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดระยอง สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดระยอง ได้เข้าร่วมวันรักต้นไม้ประจำปีของชาติ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดระยอง ได้มอบหมายให้บุคลากรเข้าร่วมจัดกิจกรรม วันรักต้นไม้ประจำปีของชาติ สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีนายไตรภพ วงศ์ไตรรัตน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดระยอง เป็นประธานในพิธี ซึ่งกิจกรรมดังกล่าวจัดขึ้นเพื่อแสดงให้เห็นถึงความสำคัญของการรักต้นไม้ สร้างจิตสำนึกในด้านการรักอนุรักษ์ฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติ สิ่งแวดล้อม รวมกันพรวนดิน ใส่ปุ๋ย กำจัดพืช ณ บริเวณที่ดินธรณีสงฆ์วัดช้างชนศิริราชบำรุง ตำบลตะพง อำเภอเมืองระยอง จังหวัดระยอง วันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม นายเสกสรร รัตจินดามุข ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดระยอง มอบหมายให้นายวิรัต ภัทรบูชา รองผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดระยอง พร้อมด้วยบุคลากรในสังกัด เข้าร่วมพิธีวางพวงมาลาถวายความเคารพ หน้าพระบรมฉายาลักษณ์ เพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ เนื่องในวันคล้ายสวรรคต พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว โดยมีนายไตรภพ วงศ์ไตรรัตน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดระยอง เป็นประธานในพิธี ณ บริเวณด้านหน้าพระบรมสานุรี พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ศูนย์ราชการจังหวัดระยอง อำเภอเมืองระยอง จังหวัดระยอง วันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายเสกสรร รัตจินดามุข ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดระยอง พร้อมด้วยบุคลากร ลงพื้นที่ติดตามการก่อสร้างอาคารห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารี อำเภอบ้านค่าย เพื่อตรวจสอบความถูกต้อง และติดตามความก้าวหน้าของการดำเนินงาน ร่วมกับสถาบันส่งเสริม และพัฒนานวัตกรรมการเรียนรู้ กรมส่งเสริมการเรียนรู้ ในวันเดียวกันนั้น ได้เป็นประธานเปิดการประชุม ปฏิบัติการจัดทำข้อมูล จี พี เอ พี อาร์ หลักสูตรการศึกษานอกระบบ ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อดำเนินการตรวจสอบข้อมูลรายละเอียด จี พี เอ พี อาร์ และข้อมูลผู้จบหลักสูตรการศึกษานอกระบบ ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ของสถานศึกษาในสังกัดทุกแห่ง ณ ห้องประชุมสุนทรภู่ สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดระยอง วันที่ สามสิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายเสกสรร รัตจินดามุ ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดระยอง เป็นประธานเปิดการประชุมชี้แจง ทบทวนการจัดทำข้อตกลงในการพัฒนางานตามข้อตกลงประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครั้งที่หนึ่ง เพื่อทบทวนในการจัดทำข้อตกลงในการพัฒนางาน สายบริหารและสายการสอน เพื่อให้เป็นไปตามหลักเกณฑ์และวิธีการที่กำหนด ณ ห้องประชุมสุนทรภู่ สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดระยอง ในวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายเสกสรร รัตจินดามุก ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดระยอง เข้าร่วมประชุมกรมการจังหวัด หัวหน้าส่วนราชการ นายอำเภอ หัวหน้าส่วนประจำจังหวัด ครั้งที่ สิบ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ประจำเดือนตุลาคม โดยมีนายไตรภพ วงศ์ไตรรัตน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดระยอง เป็นประธานในการประชุม เพื่อรับทราบนโยบายเร่งด่วน ตลอดจนหารือข้อข้าราชการ งานสำคัญต่างๆ ภายในจังหวัดระยอง ณ ห้องภักดีศรีสงคราม ชั้น สี่ ศาลากลางจังหวัดระยอง อำเภอเมืองระยอง จังหวัดระยอง จากการดำเนินงานที่ผ่านมา สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดระยอง ไม่เคยที่จะหยุดยั้ง มีแต่จะพัฒนาก้าวต่อไป เพื่อที่จะส่งเสริมและสนับสนุนการเรียนรู้ในสามรูปแบบ ที่ประกอบไปด้วยการเรียนรู้ตลอดชีวิต การเรียนรู้พัฒนาตนเอง การเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับการศึกษา จงเชื่อใจและเชื่อมั่นของการดำเนินงานการศึกษาของเรา